ก่อนจะกินข้าวกินน้ำเฮาก็ได้เลือกย่ามงามดี
อืม
สู้เข่าเล่าขวนผูกคอต่อแขนแล้วจึงกินข้าวกินน้ำ
อืม
ทราบก็ขอแล้ว
เอาบัดนี้ยกผ้าขวัญมาบัดนี้
ยกมาพร้อมแล้วเด้นี่
มาพร้อมเรียบร้อยแล้ว
เอาบัดนี้เซินสู่ขวัญสลาลา
มีแห้งสู่บ่นอกกู
สู้เขา
เรายังบ่ทันได้เปิดประตูอยู่วันนี้แม่
กุญแจเสียพะนะว่า
เฮ้อสี
แผนกแม่ครัวเด้อแม่ครัว
ย่ำให้ก็ดี
ลืมไปสนองว่าหันกระได สีเขาสีน้ำมันแล้วก็ฟ้าวมาไว้เด้อหอมสะระเนหอมบัวมาหันมาซอยไว้ เส้นสิแกงใส่ปลามุ่นน่ะแช่น้ำไว้พร้อมบัดย่ามแกงจ้ำขิมบุบใส่หม้อปฏิซ้ำแกงลวดให้กันกินสะละลาเอาบัดเนี่ยเซินสู่ขวนสะละลา
ขี้ไล่ปนางก็สั่งกาเป็นแม่ขั้วแท้ เป็นจังเป็นมันที่แกงตะปูสามมันตัวสู้กูกิน เฮ้ยส
ปลาคอสิแกงเด้อปลาคอน่ะนะ
ี
ขัวเก็ดให้มันละเอียดซะก่อนเด้อจังแกงอย่ามันฆ่าข้อเพิ่นนั่นดอกเพิ่นสิเว้าพื้นท่านคนเฮาว่าบ่เรียกบ่ลอยเอามาเนี่ยเซินสู่ขวัญสะละลา
ฟังมันเว้าจังกูบ่มีแขวยำนี่แม่ เฮ้ยส
น้ำปูน้ำปลาเด้อน้ำปูน้ำปลาแต่แม่ครัวฟ้าไปหามาไว้แน่ขั้นเด็กมาเนี่ยเขาสิปิดตึกสะละลาเอาบัดเนี่ยเซินสู่ขวัญสะละลา
ี โอ้ยน้ำป่ายังบ่ทันได้หาอยู่วันนี้ เฮ้ยสีมืด
แผนกเครื่องสมมาน่ะเด้อโกมวยเอ้ยหาเตรียมไว้แน่ อาสนะหัวใหญ่ๆผ้าสลุงตรงงามๆสินไหมหิบตรงไว้พร้อมผ้าแพร่มันเล่นซึ่งพร้อมเด้อหาพระท่านกับผ้าฮีมอนมุนละ มันฝ่ามันฟังได้เฮ็ดจังไหนบ่เป็นแล้วเนาะมันจอมันจันเอามาเดี๋ยวเซินสู่ขวัญสะละลา
เบิ่งกูเลยทิศ
อานาพิจารณาให้ดอก
เฮ้ยส
เด็กน้อยซุ่มดมกระป๋องนั่นเด้อ
ี
ใช่ล่ะ
อย่ามาหาดมแถวนี้เด้อ
ใช่ล่ะ
อายแขกบ้านแขกเมืองคนเนี้ย
แมน
คนสิมาผู้หลักผู้ใหญ่บ่มีหูมีตา มันเบิดสมัยดมแล้วกระป๋องน่ะ
เออ
คำเขาคุยเอา มันจังตายไว้ เอามาเนี่ยเซินสู่ขวัญสะละลา
โอ้ ก็ดีแต่บุญญาวานแหม
เนาะผู้ใหญ่บ้านตัวอย่าง
เฮ้ เกมเอาหลุดดอดเอา
หลอดดูด
ตลอดดูดเอา เฮ้อสี
แผนกขางัวเด้อแผนกขางัว
อีกละ
ลุงโจ อาทิตย์ยงอาทิตย์เขมนั่นน่ะเฝ้าไปขาตามหน้าที่เจ้าของอย่าลืมเด้อรถแกน้ำเราไปยู่เอาข้าวมันน่ะไปขันข้อน้ำมีดปลาแหลมอย่าลืมเด้อเอาไปแท่งข้อ อย่าลืมไปขางัวเอามีดประตูไปแท่งข้อบริษัทแตกได้ขางัวนะเอามาเนี่ยเซินสู่ขวัญสลาลา
อะไรมันต่ำไม่ข้าหลาวรถจัง อยู่สมบูลุงโจวันเนี่ย
เป็นหยัง
ไปเล่นสะพานขาวพุทธวันไม่พูดละ ฮ่าสี
ลุงโจไอ้ลุงโจ เบิ่งให้มันทัวมันเถิงเด้อบีมันน่ะเด้อ หากเขาไปเสี่ยงไม่ไปต้นกล้วยนะลืมของแซ่บปันกันกินอย่าปันกินกัน30 กีบขั้นเทหน้าเพียอ่อนเพียแก ของผู้ใหญ่บ้านเตรียมไว้เด้อสิของผู้ใหญ่บ้านน่ะนะเอามาแต่เซินสู่ขวัญสลาลา
โอ้ เฮ้อสี
ส้มนั่นเห็นยังไงนะฮะ
ไหนล่ะ
ไต่ไปมองๆกันนั่นน่ะ
เฮ็ดหยังล่ะ
ส้มเด่นไฮโลสมว่า
ไหนล่ะ
งานสนิทกันเล่นไฮโล
เล่าแม่
อย่าเล่นเรื่องงานนี่นะ
เล่าเด้อ
งานพอกำนันเดี๋ยวน่ะ
แม่น
เก่งอกเก่งใจเพิ่นได้ไหมเว้ย เศร้าเอง
เศร้า
อย่าให้ข่อยย่างปานนี้เด้อ
มันจับเด้
ขั้นข่อยย่างปานนี้
จับโหลด
ข่อยสิอดเล่นน้ำบ่ได้เนี่ย
ไว้
เอาบ่เนี่ยเซินสู่ขวัญสลาลา
หัวเข่าใหญ่มันอยู่ที่เจ้าสัน เฮ้อสี
เสือเฮียมเด้อเสือเฮียม
พี่ อย่าใส่อารมณ์พี่ ใจเย็นๆ
ใจเย็นๆใจเย็นเป็นหยังล่ะ
วดเอา
มือหาหยังมาเฮียม
อ้าว
มือแต่ขั้วลิกูบ่นั่น
แน่
กูใจให้ก็เป็นเลยเลยนี่ กูตั้งท่าสีอยู่นี่ใกล้จะเกิดไฟแล้วแม่ สิประกาศที่เดียวก็แล้วตัวนี้ประกาศเอาประกาศเอา คิดพ่อย่ำแล้วก็ที่มาประกาศย่ำนั่น
เมื่อไรล่ะบัดนี้
มาตั้งกาตั้งให้มันเป็นผู้ใหญ่บ้านเสีย
มันมีผู้คือนี่ละ
ทุกอย่างทุกแนวพอท่านพร้อมจากอย่างจะแนวที่ประกาศหาที่แตกยัง ใจให้ก็เป็นเว้ย
เอา
เฮ้อสีมืด แม่ยังเอ๋
เอ้ย
ผู้ใดล่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน
เราไม่ยัง
มาไอ
มาไอ้เสไหมนี่
เรามักไหม
โอ้ยอย่าเกลียดย้ำนะเว้ย
บ่ได้เว้าไอใส่เก่าได้ยัง
วิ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 
โอ้ยกันเป็นห้ากันมันเพียงก็เพียงบ่ซื้อไม้แขนข้อให้เราโลด
กำลังหางบอยู่
สีสีมือนี้แม่นมือสันวันดีบีกับ30จีบกันแท้น
ว้าย
วาย
า
จะไปเพิ่มน้ำเขาเจ้ล่ะ
จะไปว่าเขา
มันหิวนี่แหละล่ะ
โอ้ย
ญาติเจ้าบริษัทแตกเว้ย
ตาไล่ไปทั่วเหรอ
มันท้องห้องจอกจอกเลยเลยนี่
เออ
สีสีมือดีแม่นมือสันวันดีวันเด็ดถีอมุตโศกโจกอันนี้แม่นโจกไม่จันขันอันนี้แม่นขันพัตติกสลาลา
จะว่าน้ำข้าเจ้าเจ้ล่ะขันไม่ไพ่
มานะเขา บ่
เออ
ขันอันนี้แม่นขันแม่ไพ่ไข่นู่นนี่แม่นไข่ไก่ย่องตองยิบซ้วยแม่นตองกล้วยจีบมือนี่แม่นมือเขาลักหนีบยังสำคัญมือนี่แม่นมือว่านอันสั่งก้อมือนี่แม่นมือป่าคอที่เขาหู มือนี่แม่นมือปูที่เขาทำทอนาบ้ามพ่อของดีนั้นปักที่เจ้าที่มุนมือนี่แม่นมือตุ้นหลุดควยปู หันไก่อูเจ้าดีแหลกครับเบียกเจ้ายางาขอยอข้าเจ้ายาดินเขาเปิดถิ่นเจ้ายาตื่นตกใจพอยา
มาเด้อขวัญ
มาเด้อขวัญเอ้ย
ขวัญจะไปย้อนก็มาอยู่แข่งกันลีล่าลีล่าขวัญจะไปอยู่หน้าก็มาอยู่ขาลีลอยลีลอย
เฮ้ยเศร้าตายไปเนี่ย เจ้าสู้คนในผู้ใดนี่
มันขวัญมาฮอดแล้วขวัญเจ้าสร้างหัวงอก เอ้ย
เขาบอกเมนขวน
ลมปัดตองใบไผ่วูกวีโวก
เศร้าสักคนไหน
ลมปัดตองใบโพโวกวิเวกโจกเกียกน้ำโดนตอนป่ากั้งในเขื่อนวัก
มีหูว่าเศร้า
ห้านเล่นของจริงเลยนี่
จริงหยัง
เข้มมือบูจักล่างปลอม
บ้า เขาเป็นพอคนมูจักหลังมือกะหามไปเผาโลดโถเว้ย
สีกประแดกตี
ว่าสิปลาแดกจังไดบ่ได้กินปลาแดกได้ล่ะ
บ่ได้ว่าเรื่องกินว่าเรื่องสีกุน
เอ้าบ่กินสิไปสีหาสิแต่งเท่าตาตีบ
สีเล่นซื่อๆนี่แหละคนดื้อคนมึน
เออ แม่น
สีจะนอนหลับคาตอนประแดกไปเลยนี่ ลูกเลิกโรงเรียนมาจับมือออกยังเศร้าใส่อยู่เลย
เออ
มันแม่นผู้ใดเลย
เอาหลงกันบัดนี้ <laughs> มาน้ำกันหลงกันละคนลาวบัดนี้
มาวางสิเนาะบัดนี้เนาะ
เป็นแต่หัว
เจ้าจำข่อยบ่ได้ที่ไอ้
ข่อยก็เจ้าสมาสิวจักกัน
เออนั่นหลงกันก็คักบัดนี้
เซ็ต
มาแต่ไสบูฮะ
เออ
แล้วมึงส่งผมมาสันจังมาข้าวปอกว่าหล่อนนี่แม่
นั่น หลงก็คักบัดนี้
โอ้ยเท่าตาตีบเอ้ยเจ้าเป็นคนส่วนข่อยจังไหนมา
เออ
เมื่อเช้าเพิ่นว่าเอาแล้วจะฝ่าไปใส่ดังใส่หม่องข่อยสิพาไปงานร้องเมืองไทยบ่เมาอย่ามาบ่หาที่แต่งบ่ไทยนั่น
มันลูกทิศสอนบอกมันนั่งปิ้งหวกอยู่มือเท่า
ว้าวปิ้งเห็นหยังหัว
ปิ้งหวกยังไง
มันว่าลูกปลาดุกพอนะ
ว้าย
ยันยังปักพอนะ
โอ
เขาตาตีเบ้อ
้ยมันโมเมน
ไงบอกเล่าเนี่ย
มันคนละคน
ไผหรอ
อันนี้เอาจ้อยเนี่ย
เออ
นี่ไม่จ้อยไร
จ้อยหัวงอกน่ะ
งอกไร
หัวงอกผัวอีแมวน่ะ
เฮ้ย
แมวไร
แมวรักกับบังคาเฟ่
เออนะ
นี่ไหม
คันว่าเอาจ้อยขึ้นจังเอาหมอหนึ่งมันงุ้มไปหางคิว
อยู่ใส่
นั่นเด้
โอ้ยเท่าตาตีบเท่าผีบ้า
ยัง
ตุ้มฉี่ไม่ว่าหัวตัวเนี่ย
ปาดสมาธิใหญ่แท้
บ่ไงแค่ไหนเจ้าใส่แว่นตาขยายเบิ่งข่อย
ไปหลงกัน
ถอดออกสักก้อนจังท่วงยะสลวงว่าเป็นดังฮานนั่นน่ะ
เออ
สมาธิว่า
เว้าหยังแล้วบอกไปตบลึกตบลือแม่นบ่
คือไว้ โอ้ยเจ้าสิอื้อไว้หลาย
ถอดแว่นตาแล้วเจ้าหัวเจ้าว่าสายเลือดเดียวกัน
สายเลียดใส่
สายเลือดฟังเวียง
เขาตัวจืดเป็นตาถิ่มกันสิเสือเบิ่งเบิ่งข่อยเบิ่งเบิ่งต้องพิสูจน์มันเป็นน้ำแวนอีหลีบ่
แล้ว
อันนี้ก็บ่เสียคนนี่
ว่าบ่คนใจง่ายเว้ย
เอาเบิ่ง
กล้าว่าเป็นกล้า
เป็นจังได๋พ่อลุง
โอ้ยคือเป็นสิเอาเบิ่งให้ข่อยเบิ่งครับกันเด้อ
เตรียมตา มาหยังเอ้ย
ต้องพิสูจน์กัน ไว้นั่นแม่นเป็นแว่นขยายข่อยใส่เข้าในจึงพึ่งเลยน่ะบ่ถอดแว่นออกหน้าป้อมๆคือเก่าเป็นแว่นขยายอีหลี
แม่นเป็นน้ำแว่นขยายนี่ล่ะข่อยจำได้แล้ว
เออ
ข่อยใส่แว่นขยายนี่เมียข่อยด่าข่อยเทื่อนึงแล้ว
โพดไปเมียเจ้าใส่แว่นตาซื่อๆก็ได้
บ่ได้ใส่ซื่อๆนี่แล้ว
เอาจะใส่งอๆบ่
บ่แล้วใส่แว่นขยายเขาในสวนพุ่น
ไปหยัง
หาเก็บมาเขียบบ่บ่มจักหน่วยสองหน่วยก็น่าวะ
เออ
ปาดบักเขียบปีนี้มาสร้างแก่พร้อมกันเหมือนสวนมานั่นแท้
มันคือวางสั่น
หน่วยซัมโปมือปีกตาที่พ่อบ่มมาดิแม่
เจ้าเฮ็ดจังไดล่ะ
เจ้าเฮ็ดจังไดบัดนี้
ผมก็เก็บมาเหมือนแล้ว
เอ้ย
มาหอดเฮือนถอดแว่นตาแล้วมีแต่หมากเขียบอ่อนกองเอเลียอยู่ เมียข่อยด่าข่อยทำดาน้องวัน
สมน้ำหน้า
ถ้ามันก่อนเป็นเมียของบ่ดาได้ไอ้
จะเฮ็ดจังได
หัวตีนยันมันตาย
ไว้บาปยันผัว
บ่
ประเภทนี้เพิ่นบอกกล่าวดอกเมียจะได้เสียมากล้ายันผัว
แม่น อืม
เมียข่อยแล้วสมัติกล้าเฮ็ดจังซั่น
แล้ว
เราใส่ไม้ขั้นทางเอาต้อง
โอ้ยซ้ำก็ตายมันน่ะล่ะ
มาก็ไข่ก็ตีนอยู่ตัวบ่มีนิ้วบ่มีเล็บ
แล้วเป็นจังไดล่ะ
ที่เป็นจะได้ก็ตกเฮือนแล้ว
สมน้ำหน้า
ไปจุกไปแค้นอยู่ตะล่างนาแลนาอ่อนอยู่
เออ เออ
เฮ็ดเอาตกเฮือนแล้วแทนที่ที่มาอุ้มเฮาสั่นเสยอยู่นี่
โอ้เสยแล้ว
ซ้ำมาน้ำแลบลิ้นปิ่นตาเสียซ้ำเอาไปมาเจ้าของได้อุ้มเจ้าของสั่นจังแล้วแม่
อืม หวย
อุ้มเจ้าของสันจังได
หอบท้องเต้นจ้ะ
เต้นก็ว่าเต้นนี่มาเว้ย
นั่นแหละจังเศร้าจุก
เออ
พอเศร้าจุกเดี๋ยวสิย่างขึ้นเฮือนเงือกหัวกันไดรัด
โอ
โอ้สั่งผัว
ข่อยมึงจิเหรอ้
สร้างหลาย
ก็ปีนขึ้นหันยังน้ำหมดแล้ว
อืม
ปีนขึ้นได้แล้วสิเข้าประตูก็ปิดประตูรัดสิเข้าหน้าต่างก็ปิดหน้าต่างรัด
กูล่ะ เออ
ขึ้นเท่าราคามั่งสังกะสีลงทนแล้ว
คือไว้เฮือนก็หัวเท่าแล้ว
มุ่งออกมาเห็นต้อง
เฮ้ยลงไปก็บ่พอเขาดอก
มันสิไปรีอยู่ในคลองมันที
เขาไปอยู่ในมุงแล้ว
สีเทียมก็ได้ตัวมุงเงินเส้นอ่อนซ่อนหัวมาอย่างนั้น
จะแม่นตื้อ
มันเป็นตื้อคนมึน
มึนจังไหนเมียอยู่ใส่ผัวก็อยู่หันอยู่คนละหมองเขาก็ว่าป้ากันนั่นตัว
ซ้ำป่าล่ะผัวบ่ทานเขาบ่ฮู้ซ่าดอก
เสี่ยวมาอย่างทานข่อยใส่แก๊สแห้งหรอก
มันบ่แม่นจังซั่น ผัวบ่เวียกเอางานเขามาตั้งวงเราตื่นเช้าอุ้มไก่ตีเขาบ่สนดอก
เนี่ยคือว่า โอ้ยซุ่มน่ะมันเวียกบ่งานการบ่สั่งเที่ยวอุ้มเที่ยวไก่ตีคนจังข่อยเบิ่งหน้าข่อยที่ล่ะ ประเภทเทศเวียกปัดที่กินได้ผู้เดียวบนตัว
เออ
โอ้ดูหลาย
เมียข่อยหันบ่ดีตัวข่อยสิซื้อตัว
บ่ดีจังได
คันดีตัวเอามันสิได้อยู่ตูบตัวเราจังซี่ติ
แน่
ก็ตัว เวลาข่อยกินเฮ็ดข่อยตกเฮือนมันมาซอยข่อยบ่
เออ
เวลามันกินของผิด ข่อยได้มีเวลาพักผ่อนบ่
เอาจะเฮ็ดหยัง
เป็นจังได
ไล่ขาข่อยหาหมอหวานหมอยา
เออ
คำมืดปือตาไปได้ก็ใส่ข่อยไป
เออ
คันบ่ไปก็จมแปจมแปดหูบนั่นตันนี่เว้ายืดว่าย่าว่าเฮาบ่รับผิดชอบจังซั่นจังซี่เว้าตื่นสร้างคดีตายตัว
อืม อืม แล้วเจ้าไปบ่ล่ะฮะเนี่ย
ก็ไปตัวเขาใส่
เราอย่างเงี้ย
ไปฮอดแล้วหมอยาเขาก็นอนอยู่ทงพุ่นตัวหั่นน่ะ
นำไปทงที่
มันมืดไตกันแท้ไปที่ตีนกัดกับขี้เข็บหั่น
ขี้เข็บอันตีน
อันเดียวกันนั่นละ เนี่ยเจ็บมันปวดว่าบนสิเบิ่งเขาตี
เออ
มาคิดได้ไปเป็นปัดโทปนาว่าเมียซื่อๆให้มันใส่หยังก็ดอกกระเดียดแท้
เออ เออ
แต่พอแต่แม่เฮาเลี้ยงมาพอใหญ่แท้ๆก็ยังบ่ได้ใส่เฮาปานนั้นเว้ย
โอ
แมน้ จะเฮ็ดจังได
ใหญ่ขึ้นมาจังเห็นหน้ากันตัวว่า
เออ
นามสกุลก็คนละนามสกุลเฮาก็จะมาตูดใส่กันว่ามาอยู่นำกันนี่ตัว
เออ
ตูดก็ตูดแต่นามสกุลเฮาไปใส่ไฟเดียว
เออ
บ่อยหัวมึงใส่อีกแล้ววะ
ไม่เฮ็ดจังได๋ซะ
บ่ตกเป็นทาสกลับคืนเท่าแล้ว
เออ
บ่เอาฮอดยาเลย
อืม
หักงาไม่แหงน้ำทางละมา
เอาไปหยัง
ตัวว่ายานแล้ว
ไปตัวเขาอีหยัง
ตัวมันโหลดปนาว่าเมียซื่อๆบนพี่น้องเฮาอ่อนฟาดหัวมันหยัง
เออ
มาฮอกับฝนแจดแจดแจด
เออ
จะถ้ากินหลายไรเด้อวะ
เอ้าคือบ่ให้กินหลาย
ก็ยันเมียไข่เวีย
เพิ่นย่านเมียเพิ่นตายถ้าถือกกแสงเบื่อเสร็จเลย
ตายแล้ว
พ่อกลืนยาลงหอดท้องท้องลันโก
เออ
หัวยามโลด
ถึกยา
เออ
พ่อหิวเจ้า
คือว่าหิวเจ้า
นะ เราบ่กินเขาบ่2 เดือนแล้ว
มันป่วย
จังหูเจ้าว่าผัวเจ้าของหักเจ้าของเป็นห่วงเจ้าของ
เออ เออ
จากมือนั้นมารู้สึกว่าความดีของเราดีเติบ
โอ้
จนข่อยสำบายมือย่อนไป
เออสบายจังได
เฮ็ดได้เฮ็ดงานการสร้างซอยที่ว่า ย่ำเสียกับเขากับปลาที่ ลูกบ่ให้มันก็ยิกเอาแหม่
คือเอา
เราไปยิงให้หยัง
มันขี้ข้านเฮ็ดกับเขา
แน่
มันเสียข่อยตัวไปเฮ็ด
โอ
แน่
้
ข่อยก็ฮู้ทันเกมคือกันข่อยว่าเอาลูกมาข่อยสิอุ้มไว้ดอกมีนมให้มันกินติมา
เออ เขาว่า
ตายแล้วลูกเศร้าให้ก็ยิกอีก
เออ
อีก
ตายแล้วลูกกูบ่ลูกบ่อยากกินนมก็คุ้มลูกกินลูกหากแอหากแอนอยู่
อืม
เอาเป็นจัง
ไหม
เออ
หาก
บ่หักจังไดหัวนมหลอกจังกับปอมท้ายคาบ
มันป่วย
คือเป็นจังซั่น
ป่วยมา2 เดือนแล้วน้ำก็บ่อาบ
เออ
โอ
แม่น้
แม่นแม่น
ข่อยย่านลูกข่อยใจขาดข่อยก็เฝ้าเขาในครัวพุ่น
ไปหยัง
เฮ็ดปนเฮ็ดแจ่วแล้วมาว่างแต่ว่าเขาเพิ่นจำปั๊บเข้มเข้ม
ผู้ไหว
โอ้ตีแล้ว
เฮ็ดให้อยู่ได้กินเท่าไก่ย่ำตายแล้วบ่มีคุ้มคิดก็มัน
อืม
ผงชูรสก็บ่จักใส่เอ๊ะมันฝ่าข่อย
จะมาบ่ด่าขึ้นจะควบเนี่ย
ข่อยว่าสิด่าอยู่อ้าปากขึ้นมันไปได้20พวงแล้วบ่ทัน
บ่ทันเขา
ข่อยเลยถือถ้วยป่นของในครัวกะว่าสิไปใส่ป่นให้เขาใส่ผงชูรสให้เขา
เออ
อ่า
ไปฮอดแล้วมันหันบ่มี
เอาเฮ็ดจังได๋ซะ
เออ
ก็เลยถือมาวางใส่พระเขานั่นล่ะ
อ่า
จำปั๊บ แอบกันละนะ
โอ้มันละมักตัวเนาะ
ขนมเจ้ามักตวงสิซากูตัวแต่จะเริ่มมาอยู่ต้องกันที่แรกมันเหลือตั้งแต่ขั้นหัวล้อมเฮือนหืดวัน
ไม่หยังเลยนี่
ฝ่ายผูกแขน
เอามาแต่ใส่ล่ะ
ต้นมะพร้าวหลังสวนพุ่น
ผู้ได้ไปผูกไปหัน
ข้าวตาไผ่แหลม
เอาสะโพกคือเสือกฟางเนาะ
<laughs> โจมแขนไม่ติด
จมแขนแม่เอาฟังเสียงพร้อม
โจมแขนเจ้าบ่าวพุ่น
อุ้ยจมไปตัวถีบมึงนะ
โอ้ยบอกเอาคืนเจ้าบ่าวเนี่ยอะไร
ไปแล้ว
เจ้าบ่าวตีเนี่ย
นี่นะเจ้าบ่าว
ตัวแดน
เล่านอนทงบ่ได้มางานจังสี่จะเทียเป็นซะแล้ว นับตั้งแต่มือนี้ให้ฮักให้แพงให้ทนุถนอมกันยะสหายยะสดายะสขายะสตีอายบ้านไก่เฮียนเคียงเพิ่นคันเลี้ยงบ่ฮอดกอดบ่มันแหวลาทรงคืน โบราณเพิ่นว่ามุดน้ำเย็ดก้นฟู่จกหู้เย็ดแขนสั่นผัวเมียกันอย่าสิปล่อยสิดาเห็นแขกไปเท่มายาสารหลังเว้าขอที่วันนานตานว่าเอาเมียบ่สู่แขกถ้าไม่แตกพี่น้องลุงป้าบ่แก่เนื้อน ย่ำไรเงินได้ท่องมากกะยะแต่เที่ยวหันเที่ยวนี่เขาขับเขาบายคิดเห็นภรรยาของตู่จำไว้ขั้นอดบ่ได้คิดฮอดหมอมีใส่ใส่ถุงยางอนามัยมันจังบ่เป็นโรคเอดส์
โอ้โห
ฝ่ายเสนีเนี่ยมาจากคุกเผาผูกแขนเท้าให้เดี๋ยวห่วมน้ำนั่งผูกแขนนั่งให้ห่วมน้ำเท้าย่ำมาสองมือหนาวเน่าสียีดินดันในจอนอนงงไข่ทาเพิ่นพุทโธ ผัวเมียนี่กูมึงอย่าได้ว่ามิแต่ข่อยและเจ้าตะป้องเท่าสัวที่ว่างย่ามนอนด้านไหนมีหมาขันหนึ่งน้ำขันหนึ่งยาขันหนึ่งตั้งไว้ข้างว่างไว้คูสุสิน ผู้ปัญญูดานดาวเรียกสื่อเทวดาปฏิมาตัวตานสุวรรณแรงเศร้าสีสีตัดตะเฝ้าง่ายเขาแท่งย่ำมาแรงเขานอนก่อน งาไปวันค่อยจากเขาเต็กบ่เศร้าขึ้นหาเธอย่ำพอเต็กเจ้าอย่าปากพอต่อดากเจ้าอย่าทิ้ง นอนอือลือลือฟังดีดฟังเดดเฝ้าเฮ็ดเฝ้าถังเฝ้าห้างเฝ้ามีเฝ้าอยู่ดีมีแห้งเฝ้าอยู่แดงมีฮี อีทิตังปฏิตัง มาตัวแห้งมาจะเสียนี่วันจุ่มเขียนเจ้าบ่าวที่สุด
ค่อยได้ผูกแขน ค่อยได้ผูกแขน
มันก็ดีแต่ลุงหนวด
ดีจังไหนจอย
คันลูกสาวจะแต่งงานกับหมอนี่ลูกสาวจะเป็นแม่ห้างเลย
เฮ้ยว่าก็บ่เป็นแต่งงานเขาก็ได้ผัวตัว
วีซ่า